หวัดดีเจ้า วันนี้จะปามาย่าหนมเส้นน้ำหมูเจ้าหากินได้ตีจังหวัดแปเต่าอันเนอร์เริ่มต้นจากดังไฟก่อนเลย แล้วเราก็ไปเตรียมวัตถุดิบกันล้างมะเขือส้มแล้วก็เอามาซอยไว้รอเลย พอซอยมะเขือส้มเสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนแล้วก็เตรียมซอยหอมน้อยผักชีต่อเลย ซอยเสร็จแล้วก็เอาพักไว้ก่อน แล้วเราก็เตรียมทำหอมเจียวต่อเลยใครจะเจียวแยกในกระทะตั้งหากก็ได้ แต่เราจะเจียวในหม้อไปเลย พอหอมเจียวได้ตีแล้วก็ตักออก แล้วเอาหมูลงไปพัดในหม้อต่อเลย น้ำมันจากการเจียวหอมจะย่างให้น้ำหนมเส้นเฮาหอมเพิ่มขึ้น พอหมูเริ่มสุกเฮาก็ใส่หากหอมน้อยคะน้อเกลือ น้ำปลาแล้วก็เติมน้ำลงไป จังว่านี่เล่งไฟแห้งได้เลย แล้วเราก็ใส่มะเขือส้มติดซอยไว้ตะกี้ แล้วก็ใส่เลือดหมู หรือจะเป็นเลือดไก่ก็ได้เด้อ เครื่องปรุงมีเตาเอี้ยบ่จียาก ต้มต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็จิ้มรสพอ พอเหมาะพอจับแล้วก็กินได้เลย มามามากินนมเส้นด้วยกันเจ้า เอาหนมเส้นใส่ถ้วย ใส่หอมน้อย หอมเจียว แล้วก็ถั่วงอก ปรุงรสด้วยพริกป่นแล้วก็พริกดองอันเนาะ หรือจะใส่ส้มมะนาวก็ได้ก็ล้ำเหมือนกัน ลองเอาไปหยาตัวพอเด้อมันจียาก แต่ว่าล้ำขนาดเลยหนมเส้นน้ำหมูเขาจะกินกับน้ำพริกน้ำย่อยล้ำขนาดเนาะ แต่ว่าวันนี้บ่ได้หยาสักกำลองเอาไปหยาตัวพอเด้อล้ำบ่ล้ำจะได้เอามาอู้ให้กันฟังจิมนะเจ้า วันนี้ไปละขอตัวไปกินขนมเส้นล้ำๆสักกำก่อนขอบคุณนะเจ้าที่รับชม